สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ป้าโม่ถูกไล่ออก สี่ การตอบสนองของเจียนหยุนน่าวเหมือนกับเข็มที่แทงเข้าไปในหัวใจของโม่ชื่ออวิน ถึงเธอจะเคยคาดเดามาก่อน เมื่อถึงตอนนี้เธอก็สามารถสรุปได้อย่างสมบูรณ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจียนหยุนน่าวกับเธอนั้นพังทลายลงไปแล้ว ส่วนสาเหตุที่เลิกลานั้น เจียนหยุนน่าวไม่พูดออกมาแม้แต่น้อย ไม่แม้แต่จะซักถามหรือทะเลาะกัน เขาตัดสินโทษตายของเธอเพียงฝ่ายเดียวอย่างเงียบๆ โมชื่ออวินยังคงมีความหยิ่งผยองอยู่ในกระดูกของเธอ แม้จะเป็นเพียงแค่ทัศนคติของเจียนหยุนน่าวที่เปลี่ยนไป เธอก็จะไม่ยอมลดตัวเองไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้แต่วันนี้ไม่ใช่ปัญหาของเธอแค่คนเดียว แต่รวมถึงแม่ของเธอด้วย ดังนั้นโม่เชืออวินจึงเปลี่ยนท่าทีก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นเธอก็ก้าวไปข้างหน้าและมาที่หน้าต่างรถ หยุนน่าว เกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยก็บอกเหตุผลให้ฉันรู้ทีสิ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เจียนหยุนน่าวก็เห็นพวกเธอยืนอยู่พร้อมกระเป๋าเดินทางที่ประตูบ้านเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า พวกเธอถูกเชิญออกจากบ้านตระกูลเจียน หยุนน่าว เรารู้จักกันมานานกว่าสองปีแน่ใจหรือว่าต้องการเลิกติดต่อกันแบบนี้ ทั้งยังไม่ให้เหตุผลกับฉัน เรารู้จักกันมากว่าสองปีแล้ว เจียนหยุนน่าวพูดทวน โมชื่ออวิน ฉันต้องบอกว่า ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเธอกับแม่ของเธอเลย และฉันก็ไม่สนใจเรื่องการจ้างคนรับใช้ของครอบครัวด้วย เรื่องการจ้างคนรับใช้ ประโยคนี้ประโยคเดียวได้ดึงโมเชออวินให้กลับคืนสู่ความเป็นจริงที่ขมขื่นที่สุด คนรับใช้ กลับกลายเป็นว่าในหัวใจของเจียนหยุนนาวเธอเองก็ยังคงเป็นเพียงลูกสาวของคนรับใช้ในบ้านของเขา เธอคิดว่าในบ้านตระกูลเจียน อย่างน้อยเขาก็แตกต่าง โอเค ฉันเข้าใจแล้ว โมชื่ออวินดึงดัน ไม่ยอมที่จะแสดงสีหน้าเศร้า ถึงแม้จะเป็นลูกสาวของคนรับใช้ ก็ต้องมีความนับถือตนเองเช่นเดียวกัน โมชื่ออวินหันตัวกลับและพาแม่ของเธอจากไป แม่ พวกเราไปกันเถอะ ชื่ออวิน ปาโมถูกลูกสาวลากออกไปเธอหันหน้ากลับมาอย่างไม่เต็มใจ เธอยังไม่ได้รอจนกว่าคุณท่านคุณนายจะกลับมา เธอยังไม่ยอมแพ้ แม่ หยุดพูด ไปกันเถอะ โมชื่ออวินกล่าวอย่างหนักแน่น ต่อให้พวกเธอจะออกจากบ้านตระกูลเจียน พวกเธอก็ยังอยู่ได้ แม้ชีวิตจะขมขื่นอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี โมเชืออวินและป้าโมเดินไปได้เพียงสิบเมตร พวกเธอมีกระเป๋าเยอะเดินไกลไม่ได้ ต้องรอให้รถมาเท่านั้น เมื่อโมเชืออวินมองกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลเจียน รถของเจียนยูน่าวได้ขับเข้าไปในคฤหาสน์ตระกูลเจียนเรียบร้อยแล้ว ประตูเหล็กขนาดใหญ่ก็ได้ปิดลงไปแล้ว พอต้องรอรถบัส สองแม่ลูกต้องรอท่ามกลางลมหนาวเป็นเวลานาน ในตอนนี้ ก็มีรถคันหรูหยุดอยู่ตรงหน้าสองแม่ลูก ตอนแรกแม่ลูกไม่ได้ดูรถ เพียงแค่คิดว่าพวกเขามาหาคนตระกูลเจียนในคฤหาสน์ตระกูลเจียน จนกระทั่งคนในรถลงจากรถ จากนั้นก็มีชายวัยกลางคนที่แต่งตัวดีเดินตรงไปข้างหน้าแม่และลูกสาว มิตรโมเชืออวินใช่หรือเปล่าครับ โมเชืออวินมองไปยังชายที่พูดจาสุภาพนี้ด้วยความประหลาดใจ ฉันเอง คุณเป็นใครกัน มิตรโมชืออวินเคยพบกับหญิงตั้งครรภ์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ข้างถนนเมื่อสองปีก่อน โมชืออวินพยักหน้า ฉันเคยพบ ฉันพาเธอไปโรงพยาบาล พอหมอบอกว่าเธอไม่เป็นไร ฉันจึงจากไป หญิงตั้งครรภ์ที่มิตรโมชืออวินได้ช่วยไว้ก็คือ นายหญิงของผม เพราะความช่วยเหลือของคุณ นายหญิงจึงปลอดภัยรวมไปถึงเด็กในท้องก็ได้รับการช่วยชีวิต นายท่านกับนายหญิงต่างรู้สึกซาบซึ้งกับความช่วยเหลือของมิตรโมชืออวินเป็นอันมาก พวกเขาจึงส่งผมออกมาตามหาคุณ แต่เนื่องจากคุณมีข้อมูลน้อยมากในตอนนั้น เราจึงต้องใช้เวลามากในการค้นหาคุณ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ด ในตอนนี้สองแม่ลูกตระกูลโม่ถึงแม้จะถูกตระกูลเจียนไล่ออกมา แต่ด้วยความที่โม่เชืออวินนั้นเป็นนางเอกในนิยาย เธอจึงมีพล็อตเรื่องที่มีคนคอยอุปถัมภ์เธอนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่สองร้อยหกสิบสอง นิทรรศการกล้วยไม้ หนึ่ง โม่ชื่ออวินตอบกลับว่า ในสถานการณ์แบบนั้น ถึงเปลี่ยนเป็นคนอื่นฉันก็จะช่วย ด้วยสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันควรทำ โมชื่ออวินรู้ว่าสถานการณ์ของเธอไม่สู้ดี แต่เธอไม่ต้องการขอให้คนอื่นช่วยเธอในเรื่องนั้น ชายคนนั้นยิ้ม จากนั้นก็ถือโอกาสดูสถานการณ์ของโม่เชื่ออวินและโม่หุ้ยฉิง กระเป๋าเดินทางรอบตัวพวกเธอได้อธิบายถึงสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเธอได้อย่างชัดเจน ชายคนนั้นยิ้มและพูดกับทั้งสองคน หลังจากวันนั้นนายหญิงก็ได้แต่คิดถึงคุณ คงจะดีมากเลยถ้ามิตรโม่เชื่ออวินจะให้ความร่วมมือมากับผม ให้นายหญิงได้สมความประสงค์ของเธอ ในเวลาเดียวกัน มิตรโม่ชื่ออวินก็จะได้เห็นลูกที่คุณได้ช่วยชีวิตไปด้วย ชายคนนั้นเข้าใจถึงความทรนงในศักดิ์ศรีของโม่ชื่ออวินเป็นอย่างดี ให้โม่ชื่ออวินไม่ต้องมีภาระทางจิตใจ โม่ชื่ออวินลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ปัจจุบันของแม่แล้ว โม่ชื่ออวินจึงเลือกที่จะยอมรับ ตกลง ชายคนนั้นเชื้อเชิญโม่ชื่ออวินให้เข้าไปในรถด้วยความเคารพและสุภาพ และช่วยพวกเธอจัดการกระเป๋า สำหรับป้าโม่และโม่ชื่ออวิน นี่คือตกนรกในวินาทีแรกและขึ้นสวรรค์ในวินาทีที่สอง ประสบการณ์ในวันนี้สุดขั้วเป็นอย่างมาก วันหยุดสุดสัปดาห์ ปูเจียนกำลังจะเข้าร่วมนิทรรศการกล้วยไม้ และเขายังพาเจียนอี้หลิงไปด้วยเป็นพิเศษ เนื่องจากชายชราพบว่า หลานรักของเขายังทำงานวิจัยเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ โบตัน พืชอวบน้ำ กล้วยไม้ และเบญจมาศทุกชนิด และดูเหมือนว่าเธอปลูกได้ดีกว่าเขาเสียอีก สิ่งที่ชายชราเจียนไม่ได้คาดคิดก็คือ เขาจะพาเจียนอี้หลิงไปงานนิทรรศการกล้วยไม้เท่านั้น แต่เมื่อเขาออกเดินทาง เขาก็เจอกับคนทั้งครอบครัว ปูเจียนมองไปที่ลูกชายคนโต ลูกสะใภ้คนโต หลานชายคนโตเจียนหยุนเฉิง และหลานชายคนที่เจ็ดเจียนหยุนนาว หรือว่าบริษัทตระกูลเจียนของฉันปิดแล้ว ไม่ทำธุรกิจกันต่อแล้วเหรอ เจียนชูฉิงรีบอธิบาย ไม่ครับพ่อ ตระกูลของเราธุรกิจดีมาก ปีนี้การขายของเราเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปูเจียนหัวเราะเบาๆ อืม ฉันคิดว่าเป็นเพราะบริษัทของเราล้มละลายเสียอีก ดังนั้นพวกนายเลยไม่มีอะไรทำ ก็เลยมาดูงานดอกไม้กับชายชราคนนี้ เจียนชูฉิงมีสีหน้าลำบากใจอยู่บ้าง ผู้เฒ่าไม่ไว้หน้าพวกเขาเลย ปูเจียนบ่นเรื่องนี้ แต่เขาไม่ได้ห้ามพวกเขาไม่ให้ติดตาม ผลสุดท้าย ทุกคนจึงไปที่ห้องโถงนิทรรศการกล้วยไม้ด้วยกัน กล้วยไม้หายากและมีค่าหลายชนิดถูกจัดแสดงในงานนิทรรศการ เจียนอี้หลิงและปูเจียนให้ความสนใจกับดอกไม้มาก เมื่อปูเจียนพูดถึงกล้วยไม้ เจียนอี้หลิงก็ฟังเขาอย่างตั้งใจ สิ่งนี้ทำให้ปูเจียนมีความสุขมาก เขารู้สึกว่าไม่มีใครที่บ้านเข้าใจเขาเลย และเมื่อตอนนี้หลานรักคนโปรดของเขากลับฟังเขาคุยเรื่องกล้วยไม้อย่างอดทน อารมณ์ของเขาจึงเบิกบานเป็นพิเศษ คนอื่นๆกลับเป็นขี้เหล้าที่ใจไม่อยู่กับแก้ว โดยเฉพาะเจียนหยุนนาว สายตาของเขาไม่เคยห่างจากเจียนอี้หลิง เขาตามหลังเธอมาก็ได้เพียงแค่มองดูเธอเท่านั้น สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเธอก่อนที่จะออกเดินทาง กลับไม่สามารถพูดออกมาได้ในตอนนี้ ความขมขื่นและรสชาติของอารมณ์นั้นไม่อาจพรรณนาได้ หลังจากเตเตดูในงานสักพัก ชายชราเจียนค่อยพาเจียนอี้หลิงไปบริเวณสวนที่เป็นสวนพักผ่อนเพื่อกินและดื่ม ในที่สุดเจียนชูฉิงและพวกก็สบโอกาสที่จะนั่งกับเจียนอี้หลิง เหวินนวลนำขนมทุกชนิดที่เธอชอบมาให้เจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงกล่าวขอบคุณ เธอทั้งดูนิสัยดีและสุภาพ แต่พอเนื่องจากสุภาพเกินไป จึงดูห่างเหินและแปลกแยก ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่ย่อมเป็นการเชื่อเฉือนใจของพวกเขา แต่เจียนอี้หลิงไม่รู้ตัว ในเวลานี้ก็มีคนรู้จักเข้ามาหา คนนี้เป็นเพื่อนเล่นดอกไม้ของปูเจียน เป็น ซี อี โอ ของบริษัทจดทะเบียน ความหมายของขี้เหล้าที่ใจไม่อยู่กับแก้วก็คือ มีแรงจูงใจภายนอก มีสิ่งอื่นอยู่ในใจ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยหกสิบสอง ในตอนนี้เจียนอี้หลิงกับครอบครัวก็ได้มาที่งานนิทรรศการนะครับ และปูเจียนก็ได้เจอเพื่อนที่เล่นดอกไม้ด้วยกัน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สองร้อยหกสิบสาม นิทรรศการกล้วยไม้ สอง ในช่วงปีแรกๆ เขามีโชคลาภทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และตอนนี้เขามีบริษัทในทุกสาขาอาชีพ ผู้คนไม่ได้มาจากเมืองเหิงหยวน แต่มีกิจการบางอย่างอยู่ในเมืองเหิงหยวน และติดต่อธุรกิจกับตระกูลเจียน ในขณะเดียวกัน เพราะเขารักการปลูกดอกไม้มากพอๆกับปู่เจียน เขาชอบสะสมพันธุ์หายากทุกชนิด ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองไม่ถือว่าดีมากมายนัก แต่ก็ถือได้ว่าเป็นคนรู้จักกัน ผู้เฒ่าเจียน ผมรู้ว่าวันนี้จะได้พบคุณที่นี่ เฒ่าเฉียน วันนี้คุณก็มาที่นี่เหรอ ปู่เจียนยิ้มและทักทายอีกฝ่าย ผู้เฒ่าเจียน คุณช่างโชคดีจริงๆ คุณมีลูกหลานมากมายมาร่วมงานแสดงดอกไม้ ไม่เหมือนผม ผมทำได้แค่มาดูด้วยตัวคนเดียว ไม่มีลูกหลานคนไหนเต็มใจจะมาเลย ที่ไหนกัน วันนี้วันเดียวที่เป็นข้อยกเว้น ปู่เจียนยิ้ม เขามักจะมาตามลำพัง วันนี้เขาพามาอีกหนึ่งคน แต่กลายเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เมื่อเขาออกมา นี่ไม่น่าจะเป็นเสน่ห์ของชายชราผู้ชื่นชอบดอกไม้ และไม่น่าจะเป็นเสน่ห์ของการแสดงกล้วยไม้ ผมได้ยินมาว่ากระถางดอกโบตันต้านเยเว่ของคุณรอดมาได้จากครั้งที่แล้ว คุณเฉียนมักจะถามด้วยความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของดอกโบตันหายาก คุณเฉียนรู้เป็นอย่างดีว่าผู้เฒ่าเจียนมีดอกโบตันที่ยอดเยี่ยมอยู่ในบ้าน ใช่ ถูกแล้ว คุณไม่เห็นรูปทั้งหมดหรือ มันน่าทึ่งมาก ผมเห็นรูปที่คุณโพสต์ครั้งที่แล้วแห้งไปหมดแล้ว และคิดว่ามันคงจะหนาว ผมคิดว่ามันก็หนาวเหมือนกัน แต่ในที่สุดผมก็ได้พบกับดาวนำโชคและเธอก็ช่วยผมเอาไว้ ตอนที่ปูเจียนพูดออกมา ก็มีน้ำเสียงพึงพอใจที่ไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้ โอ้ ดาวนำโชคเหรอ ดาวนำโชคดีๆแบบนี้อยู่ที่ไหน มิสเตอร์เฉียนรีบถาม อยู่ไกลสุดขอบฟ้าอยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อม ปูเจียนตอบอย่างภาคภูมิใจ อยู่ไกลสุดขอบฟ้าอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมืองั้นเหรอ คุณเฉียนมองคนข้างกายปูเจียนด้วยความประหลาดใจ ปูเจียนหมายถึงหนึ่งในนี้หรือเปล่า ลูกชายคนโตของปูเจียน เจียนชูฉิง ลูกสะใภ้คนโต เหวินนวล และหลานชายคนโต เจียนหยุนเฉิง ทั้งสามคนดูน่าจะเป็นไปได้ อย่ามองทางนั้น อยู่นี่ ปูเจียนแนะนำหลานสาวที่มีค่าของเขาอย่างเป็นทางการกับคุณเฉียน หลานสาวคนนี้ เจียนอี้หลิง โอ้ คุณเฉียนประหลาดใจ เมื่อมองไปที่เจียนอี้หลิง เขาก็รู้สึกประหลาดใจที่เด็กหญิงตัวเล็กๆในวัยนี้ ได้ศึกษาการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ช่างหายากจริงๆ ผู้เฒ่าเจียน คุณไม่ได้โม้แน่นะ โม้อะไรกัน ผมจะต้องโม้เรื่องความสามารถของหลานสาวผมด้วยงั้นเหรอ ตอนพี่ชายคนที่สองของเธอเป็นนักศึกษาชีววิทยา เธอได้ติดตามพี่ชายเขามาตั้งแต่เด็ก และได้เรียนรู้มากมาย การเรียนชีววิทยามีประโยชน์ในการปลูกดอกไม้ด้วยเหรอ นี่นับเป็นครั้งแรกที่คุณเฉียนได้ยินว่า มีการใช้ชีววิทยาในลักษณะนี้ ทำไมจะไม่มี วิชาพฤกษศาสตร์ก็ยังเป็นสาขาหนึ่งของชีววิทยาด้วยนะ มีนักชีววิทยาในอนาคตอยู่ที่บ้าน ดังนั้นปูเจียนจึงมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับแง่มุมนี้ ความภาคภูมิใจในน้ำเสียงของปู่เจียนนั้นท่วมท้น คุณเฉียนก็อดหัวเราะไม่ได้ ตาแก่หน้าตายกับหลานชายแปดคนนี้ล้วนมีความสามารถ แต่เขาไม่เคยเห็นหน้าตาผู้เฒ่าคนนี้ภูมิใจขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้หลานสาวเขารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ คุณเฉียนหัวเราะและพูดว่า ผู้เฒ่าเจียน ผมอิจฉาคุณจริงๆ มีลูกๆหลานๆมากมาย ทุกคนล้วนมีเส้นทางเดินชีวิตที่ดี คุณจะอิจฉาไปทำไม หลานชายของคุณอายุแค่สองขวบ รออีกสองปี ก็จะมีหลานคนที่สองและสาม เฮ้ อย่าพูดเรื่องนั้นเลย ลูกสะใภ้คนนี้เธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่เธอตั้งท้อง เกือบตายแล้วทั้งคู่ โชคดีที่เธอได้รับการช่วยชีวิต ลูกชายผมคนนี้เลยไม่กล้ามีลูกอีก เพราะอย่างนี้คนเดียวก็พอแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ คุณเฉียนก็ทำอะไรไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่สองร้อยหกสิบสาม ในตอนนี้คุณคุ้นกันไหมครับ ลูกสะใภ้คนที่ประสบอุบัติเหตุของคุณเฉียน อาจจะเป็นคนเดียวกับที่โม่เชออวินเป็นคนช่วยไว้ก็ได้นะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่สองร้อยหกสิบสี่ นิทรรศการกล้วยไม้ สาม ยังไงก็ตาม ผู้เฒ่าเจียน ผมได้ยินมาว่า จะมีการจัดแสดงกล้วยไม้ชั้นยอดอีกกระถางหนึ่ง มันเป็นไฮไลท์ตอนจบของวันนี้ คุณสนใจจะซื้อไหม เมื่อมาถึงกล้วยไม้ชั้นยอดแล้ว คุณเฉียนก็มักจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่สนใจ นั่นไม่เหมือนสไตล์ของคุณเลย ไม่ใช่ว่าปกติแล้วคุณจะสนใจมันมากที่สุดเหรอ ปูเจียนวันนี้ผิดปกติไปอยู่บ้าง ไม่เพียงแต่คุณเฉียนเท่านั้นที่อยากรู้อยากเห็น แต่เจียนชูชิง เหวินนวล คู่สามีภรรยาที่อยู่ข้างๆเขาก็รู้สึกแปลกๆเช่นกัน พวกเขารู้ว่าชายชราชอบกล้วยไม้มากแค่ไหน เมื่อใดก็ตามที่มีสายพันธุ์ที่น่าสนใจหรือสายพันธุ์ใหม่ปรากฏขึ้น ชายชราต้องเข้าไปมองใกล้ๆ ฉันบอกว่าฉันไม่สนใจที่จะซื้อมัน แต่ฉันไม่ได้บอกว่าฉันไม่สนใจ ปูเจียนปรับปรุงคำพูด แล้วมันมีความแตกต่างกันยังไง คุณเฉียนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปูเจียนมองไปที่ท่าทางงงงวยของคุณเฉียน และเขาก็ดูจะพอใจไม่น้อย หลังจากอยู่ในพื้นที่พักผ่อนสักพัก ทุกคนในตระกูลเจียนและคุณเฉียนก็เข้าไปที่จัดการแสดงสุดท้าย ส่วนจัดการแสดงลึกลับที่กำลังจะเปิดเผยนี้ล้อมรอบไปด้วยกระจกขนาดใหญ่ ชั้นของผ้าสีแดงคลุมไว้ที่ด้านนอกของครอบกระจก เจ้าภาพจัดนิทรรศการประจำตำแหน่งแล้ว เจ้าภาพเริ่มแนะนำสิ่งที่จัดแสดงตอนจบของวันนี้ นี่คือกล้วยไม้สายพันธุ์ใหม่ที่มีรูปทรงดอกสวยงาม และมีกลิ่นหอมของดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก ประโยคนี้เพียงประโยคเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของทุกคนในปัจจุบัน หลังจากรอเป็นเวลานาน ในที่สุดเจ้าหน้าที่ที่รอคอยการจัดแสดงอยู่ก็เปิดผ้าแดงออก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนก็คือ กล้วยไม้ชนิดใหม่ ที่มีสีของดอกเป็นสีม่วง และมันก็คือดอกกล้วยไม้กีบบัวเช่นเดียวกับไซบิเดียมเลนแพนที่รู้จักกันดี แตกต่างจากสีธรรมดาของไซบีเดียมเลนแพน สีของพืชชนิดนี้เป็นสีม่วงที่สูงค่าและสง่างาม รูปทรงสวยงามและสีไม่เหมือนใคร ทันใดนั้นมันก็ดึงดูดความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบกล้วยไม้ในปัจจุบันในทันที คุณเฉียนรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก สวยงามจริงๆ รูปร่างของกลีบดอกบัวนั้นงดงามสง่า และสีม่วงก็ดูหรูหราภูมิฐาน ปูเจียนไม่ได้พูดแสดงความคิดเห็นเมื่อได้ยินคำชมจากคนข้างๆ มีเพียงความภาคภูมิใจที่ซ่อนไว้ไม่ได้อยู่บนใบหน้าเท่านั้น เจียนชูชิงถือโอกาสถามปูเจียน พ่อชอบกล้วยไม้นี่ไหม ผมจะซื้อให้ในระหว่างการประมูล ไม่ ปูเจียนตอบอย่างเด็ดขาด เจียนชูชิงเห็นว่าคนแก่คนนี้น่าหมั่นไส้ ดังนั้นเขาจึงไม่ยืนการที่จะซื้อกล้วยไม้นี้อีกต่อไป คนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเริ่มถามราคากล้วยไม้ใหม่นี้แล้ว ตามแนวทางปฏิบัติ ตามปกติแล้ว หลังจากจัดแสดงกล้วยไม้ดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีแนวโน้มที่จะมีการประมูลกันในราคาที่สูง แต่เมื่อถามเจ้าหน้าที่ของห้องโถงนิทรรศการ ก็ได้รับคำตอบที่แตกต่างจากที่พวกเขาคาดไว้ ผู้ให้บริการจัดแสดงไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย เพียงแค่ส่งเข้ามาเพื่อจัดแสดงเท่านั้น ทุกคนต่างผิดหวังกันในครั้งนี้รวมถึงคุณเฉียนด้วย เขาชอบกล้วยไม้นี้มาก และพร้อมที่จะเข้าร่วมการประมูล คุณเฉียนถอนหายใจและบ่นกับปูเจียน อ่า มันยากที่จะเห็นกล้วยไม้ที่น่าพึงพอใจแบบนี้ ทั้งยังไม่ให้ประมูลอีกด้วย ผมรู้สึกอารมณ์เสียจริงๆ เขาชอบแบบนี้ เขาไม่ชอบสะสมหยกหรือของเก่า แต่เป็นกล้วยไม้ ตอนนี้กระทั่งงานอดิเรกก็ยังทำให้เขาพึงพอใจไม่ได้ ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวาย หากว่าประมูลสู้ราคาผู้อื่นได้ ก็ยังสามารถบอกว่าคุณยอมแพ้ได้ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รับโอกาสให้ประมูลด้วยซ้ำ ปู่เจียนยิ้มและปลอบใจคุณเฉียน เท่าเฉียน คุณทำใจให้สบาย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา เอาไว้ซื้อคราวหน้ายามเมื่อมีโอกาส ผู้เฒ่าเจียน วันนี้คุณต่างออกไปจริงๆ ปกติแล้วคุณต้องมีปฏิกิริยามากกว่าผม แต่ทำไมวันนี้คุณถึงได้เปลี่ยนไป ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยหกสิบสี่ ในตอนนี้การแสดงออกของปูเจียนก็ได้ทำให้คนรอบข้างต่างแปลกใจนะครับ เพราะว่าปกติแล้วปูเจียนจะไม่ได้เป็นเช่นนี้แน่นอนเมื่อเห็นกล้วยไม้สายพันธุ์ใหม่ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สองร้อยหกสิบห้า นิทรรศการกล้วยไม้ สี่ ผมพอแก่ตัวขึ้นบางอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้าง บางครั้งการตื่นรู้ก็เป็นสิ่งจำเป็น อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป ไม่เพียงแต่ปูเจียนจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปเสียเอง แต่เขาก็ยังพูดกับคุณเฉียนถึงเซนด้วย ขณะที่คุณเฉียนรู้สึกว่าเขาควรจะเรียนรู้จากปูเจียนอยู่นั้น เจ้าหน้าที่เข้ามาและพูดกับปูเจียนว่า ท่านผู้เฒ่าเจียน คุณไม่คิดจะขายกล้วยไม้นี้จริงเหรอ มีคนมากกว่าหนึ่งคนที่เสนอต่อโชว์รูมของเราว่า พวกเขายินดีจ่ายในราคาที่สูงมากๆเพื่อซื้อมัน ไม่ ไม่ขาย ไม่ขายไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตาม ปูเจียนมีความตั้งใจแน่วแน่ และพนักงานก็ทำได้เพียงกลับไปโดยไม่ประสบความสำเร็จ คุณเฉียนทำตาโตอยู่ตลอดเวลา ผู้เฒ่า นี่อะไรกัน คุณนำกล้วยไม้สายพันธุ์ใหม่นี้มาเองหรือนี่ ปูเจียนเชิดหน้าขึ้นด้วยความภาคภูมิใจที่เขียนชัดอยู่บนใบหน้า ใช่ นี่ไม่เหมือนใครในโลก มีเพียงหนึ่งเดียวและเป็นของผมคนนี้ คุณได้รับมันมาจากไหน คุณเฉียนรีบถาม ความอยากรู้อยากเห็นกำลังครอบงำเขา ผมไม่บอกคุณหรอก ไม่เอาหน้าผู้เฒ่าเจียน คุณก็เกินไป จะบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันด้านดอกไม้มาหลายปีได้ยังไง ในเมื่อคุณมีกล้วยไม้ที่ดีที่สุดหลากหลายสายพันธุ์ แต่คุณไม่แม้จะเปิดเผยให้ผมรู้แม้แต่น้อย เปิดเผยให้คุณอิจฉามากขึ้นเหรอ เออ คุณเฉียนพบว่าคำพูดของผู้เฒ่าเจียนนั้นถูกต้อง แต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกอิจฉาแล้ว ไม่ใช่แค่คุณเฉียนเท่านั้นที่อยากรู้อยากเห็น แต่เจียนชูฉิงกับคนอื่นๆก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน เจียนชูฉิงอดไม่ได้ที่จะถามพ่อว่า พ่อลงทุนกับงานวิจัยนี้เท่าไหร่เหรอ โดยทั่วไปแล้ว การปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ต้องใช้บุคลากรเฉพาะทางในการทำวิจัย ปูเจียนเหลือบมองเจียนชูฉิง เวินนวล เจียนหยุนเฉิง และเจียนหยุนเน่าที่งงงวยและตอบช้าๆ นานมากแล้ว เริ่มลงทุนเมื่อสิบห้าปีก่อน และใช้เงินค่อนข้างมากโขอยู่ ทำไมผมไม่เคยได้ยินพ่อเกริ่นถึงเลย นานมากขนาดนี้แล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เห็นเคยได้ข่าวคราวอะไรเลย พ่อซ่อนมันไว้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหม ฉันเป็นพ่อของแก ฉันต้องรายงานอะไรให้แกรู้ทุกเรื่องหรือไง เจียนชูฉิงถูกปูเจียนพูดสกัดเอาไว้ เจียนชูฉิงไม่กล้าถามอะไรอีก หลังจากงานแสดงกล้วยไม้จบลง พวกเขาก็พาพ่อไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารจีนไกลๆ เจียนอี้หลิงยังคงเงียบในระหว่างงานเลี้ยง และพวกเจียนชูฉิงเองก็ยังคงล้มเหลวในการสร้างความคืบหน้า แต่อย่างน้อยวันนี้เจียนหยุนน่ากับเจียนอี้หลิงก็เข้ากันได้ทั้งวันโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นพัฒนาการขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน ถัดจากนั้นไป เจียนอี้หลิงก็เข้าสู่การสอบกลางภาคภาคเรียนแรกของเธอ วันรุ่งขึ้นหลังจากการสอบสิ้นสุดลง ก่อนจะไปโรงเรียน เจียนหยุนน่าวได้เตรียมของขวัญเป็นพิเศษ และนำไปโรงเรียนตั้งใจจะมอบให้เจียนอี้หลิง เหตุผลก็เพื่อเป็นการฉลองจบการสอบกลางภาคของเจียนอี้หลิง แม้ว่าผลจะยังไม่ออกมา แต่นี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ เจียนหยุนน่าวได้พบเหตุผลสำหรับการให้ของขวัญ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะส่งมันออกไปได้สำเร็จหรือไม่ ในตอนเที่ยง เขาใช้เวลาพักผ่อนของทุกคนให้เป็นประโยชน์ และมาที่ประตูของโรงเรียนมัธยมปลายเกรดแปด เขาอ้อยอิงอยู่ที่หน้าประตูเป็นเวลานาน มองไปยังเจียนอี้หลิงที่อยู่ในห้องเรียน เขาไม่ได้โทรหาหรือขอให้นักเรียนเกรดแปดช่วยเรียกเจียนอี้หลิง ตอนนี้เจียนอี้หลิงและหูเจียวเจียวกำลังนั่งอยู่ในที่นั่งของตัวเอง เจียนอี้หลิงกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง แม้ในช่วงพักกลางวันเธอก็ใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ อี้หลิง หูเจียวเจียวฟุบตัวนอนบนโต๊ะ เจียนอี้หลิงหันไปมองเธอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยหก หกสิบห้า ในตอนนี้ปู่เจียนก็ไม่ได้โกหกนะครับ เพราะว่าเขาได้ลงทุนกับการวิจัยกล้วยไม้สายพันธุ์ใหม่นี้มา สิบห้า ปีแล้วจริงๆ ซึ่ง สิบห้า ปีนั้นก็เท่ากับอายุของเจียนอี้หลิงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ